ถ่ายลงมาแล้ว พอแล้ววันละวันละคลิปพอ
ทักทายวัยรุ่นหน่อย ฮะ ลงให้แล้ว What's up What's up วัยรุ่น เดี๋ยวไปไม่ทันนี่ เฮ้ยเฮ้ยโยวัยรุ่นวัยรุ่นรถเกี่ยว
ไปกับใครอ่ะ ไปกับพันเหรอ
โอเค เฮ้ยโยวัยรุ่นรถเกี่ยว What's up man สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ ห้าคันค่ะ What's up man Yeah Hey you วัยรุ่นรถเกี่ยวนะคะ ทักทายกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทักทายวัยรุ่นรถเกี่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราทักทายกัน Hey you เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะตอบกลับมายังไงเขาจะด่าเราไหม
มึงไปกับใครอ่ะ
ไม่ด่านะคะไปอันนี้
ไอบี
ติดไฟแดงกันอยู่นะคะ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นอีสานนะคะ
เออเออกูเห็นแล้ว
ไปจังหวัดสุรินทร์จ้าสวัสดีสิบสองคนค่ะ
เขาไม่งอนหรอก ซื้ออะไรอ่ะ โอ้โห บุหรี่ก็เอามาซองนึงยังไม่พออีกนะ ไม่พอไม่ต้องดูดแค่นั้นแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นอีสานนะคะ
อะไร
ไปทางจังหวัดสุรินทร์เลยจ้า
อะไร ลำโพงอยู่ในตะกร้าแดงอ่ะ แต่ใส่ชาร์จไม่มีนะใส่ชาร์จอยู่ที่กู
อันนี้เป็นพรกินรีสองคันนะคะ เป็น สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบสี่
ไม่รู้
นะคะ ต้องเติมลมก่อน จะไปทันเขาไหมเนี่ย
ไอ้ห่าขับเบาๆสิ รอกูด้วยเฮ้ยแล้วทำไมกิ่งไม้ติดไอ้ติ๊กไปแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เติมลมให้หน่อย ให้เขาเติมลมหน่อย เร็วๆด่วนๆ เดี๋ยวตามขบวนไม่ทัน เดี๋ยวหลง ขึ้นเมื่อไหร่พี่ ขึ้นเมื่อไหร่ ขึ้นเมื่อไหร่ จะขึ้นเมื่อไหร่ ขึ้นเมื่อไหร่ ขึ้นวันไหน อ๋อ เร็วๆเติมลมให้หน่อย เดี๋ยวไปไม่ทัน ไม่ได้เลย โอ้โห แต่ละคันใส่แรงนั้นเลย ไปเส้นลาดบัวหลวงนี่ค่ะ ไม่ท่วม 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 เขาถาม ไม่ท่วม ไม้ตาก็ไม่ท่วม เมื่อวานโทรเช็คอยู่ ฮะ
เติมเลยเราเรา เติมปั๊มเอาต่อก็ได้
ต้องเติมเท่าไหร่อ่ะ เติมไม่เป็น หนูโง่
อืม
แล้วเขาไม่เติมให้เหรอ
มันมีกดนั่นอยู่เราไม่รู้ว่าเขาตั้งเนี่ยมันตั้งไงมัน
มันต้องมีปุ่มตั้งว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่รู้ต้องใส่เท่าไหร่
ตั้งไง เรากดตั้งก่อนแล้วเรามากดแต่มันเวลาถึงมันจะปิดปิดปิด
อุ้ยอย่าหาทำเลยเดี๋ยวคราวนี้ก็แบนอยู่กับปตทนั่นแหละ
ฮะ นี่อ่อนอันนี้อ่อน
หนูเอาน้ำไปกินไงน้ำเต็มรถเลย
อืม มีไกลด้วย ว่างอันนี้อ่อนเลย
เขาจะเติมให้หนูไหม
มันมีปุ่มขึ้นอยู่อะเรากดอย่างเดียว
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าต้องไปกดกดจะเอาได้ประมาณสี่สิบอย่าให้เกินสี่สี่สิบนะ
อันน่า
ข้างหน้าข้างหน้าสามห้าพอหน้ามันเบาหน้านี่ไม่อ่อน
เฮ้ยร้านตรงไหนอีกวะ
เป็นปะเติมลมเป็นปะ
เติมบ้วนเลย
กดปุ่มเสร็จอ่ะ
โอ้ยงั้นช้างั้นหนูไปเมื่อวันแล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่ทันเขา
อืมช้าโอ้โหไม่วิ่งหลายคันนี่วิ่งลอยนู่นเลย
ไปแล้วค่ะ ได้ได้ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวจะโทรถามทางน้ำท่วมไหนจะโทรหาพลอย
ได้จ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ทันแล้วไม่ทันจริงๆ
เลย
ไปอะไรนะ
มองแล้วฝั่งนี้ <laughs> มันไปไหนแล้ว สับเกียร์ใหญ่เลย
จะตามไม่ทัน น้ำหนักเพราะว่า
อืม
ไม่เอาไปก็ไม่มีกิน อืมใส่แว่นขับรถกระเท่เหมือนว่า ได้อยู่ได้อยู่
ติดไฟแดงไง
เขาคงไม่ติดหรอกแต่เราว่าติด ติดไฟแดงอีกแล้ว เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณค่ะ
ไปแม่งเลยไม่มีรถอ๋อ
อย่าหาทำเดี๋ยวก็ได้จอดอยู่ตรงนี้แหละ
พวกอยู่นะ
เห็นไหมพวกอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ซื้อพวงมาลัยให้เลย
อืม ไม่ยืนทำไม
ไม่มีตังค์
ชื่ออะไร
ไม่ลอง
แก
อายุก็ทราบแมส อะไร เอาดาวเรืองอะ ดาวเรืองดาวเรือง
เอาเรื่อง อ่า
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางเฮ้เกะกะ
อืมเดี๋ยวป้าเหยียบเลย <chuckles>
วัดซอน
ยิ่งรีบๆอยู่นะ
ตามไม่ทันรถเกี่ยวแล้วนะคะตอนนี้เราตามไม่ทันรถเกี่ยวแล้วนะคะ รถเกี่ยวไปยันไหนแล้วเนี่ย ไม่ทันพี่หรอกไอ้หนู
ไหนวะอ้าวยังไม่เห็น
ให้ไปก่อนเลย ให้นำหน้าไปก่อนสองรีนะคะแล้วเราจะกำลังจะตามไปที่รถเกี่ยวนะคะ หนีเราไม่พ้นหรอกไปติดอยู่ตรงเส้นไม้ตาลนั่นแหละ
รับหลวง ท่วมก็มีใต้สะพานแหละท่วม
น่าจะผ่านตรงไหน
ใต้สะพานที่กลับรถอ่ะใต้สะพานใหญ่ตรงหน้า
เราเราเราไม่ได้กลับเราขึ้นนี่เราก็ไปลงไม้ตา
เออว่ามันท่วม เอเนี่ยหน้า มุสัก และฝั่งนู้นน่ะท่วมฝั่งเนี้ยไม่ค่อยท่วม
วันก่อนผ่านก็ไม่ได้ท่วมนะหรือเพิ่งจะท่วมไม่รู้นะเมื่อวันซืนผ่านอยู่
ท่วมฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นท่วมฝั่งนี้ยังไม่ท่วม
ใช่ไหมข้างหน้า
ใช่
บอกแล้ววัยรุ่นรถเกี่ยวนี่เราไม่ทันหรอกครับ
เย็นไหมรถเย็นไหม ออกมาทำไม ออกมาแล้วก็ขับช้า
ไลฟ์สดใน TikTok ไม่ได้ด้วยถ้าไลฟ์สดใน TikTok โดนบล็อกอีก
ทำไมอ่ะ
ถ้าไลฟ์สดใน TikTok อ่ะมันจะขึ้นว่าอะไรนะการแจ้งเตือนอะไรอาจได้รับการบาดเจ็บหรืออันตรายถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราบล็อกทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะสองวันอ่ะสองสามวันอ่ะ
อืม
นี่เคยโดนบล็อกอยู่ ไลฟ์ตอนขับรถอ่ะ
ไรนี่โป๊เปลือยก็ไม่ได้
ว่าจะโป๊เปลือยเลยบางทีไม่ได้โป๊ไม่ได้เปลือยเลยเลยอ่ะมันก็บล็อกแล้ว
เออ ก็หาว่าไอ้นี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ก็เดินทางเก้าโมงเก้าสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดถึงพอดีทุ่มหนึ่ง น่ารถแรงนำหน้าไปแล้วครับ
รถพ่วงอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้แหละ
เอ้า พ่วงหาย
ข้างหน้านี่ไม่ใช่รถพ่วงอ่ะสายมือใช่ปะ
เออใช่ใช่
จง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางกันไปจังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะคะ
ไอ้ปาล์มไปรถพ่วง บีไป กันต่อ ประพันธ์ไปกับลูกพี่
อาเกียรติไปกระติก
ไอ้เพียรไปกับไอ้ติ๊ก ปาล์มนั่งรถพ่วง
กว้างดี ใหญ่ดี
โอ้โหประพันธ์ไม่เก็บร่มวะ
เออว่ะ
ประพันธ์ไม่ผูกเชือกโทรบอกไอ้ติ๊ก
เอ้ย คันนี้ใครขับลูกพี่ขับคันไหนคันเขียว
ไอ้ติ๊ก คันเขียว โทรบอกไอ้ ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กตาติ๊กหนึ่ง
ไม่โทรหาประพันธ์เลยอะ
ประพันธ์อยู่คันลูกพี่
เหรอแล้วใครเอาตะเพียด เล็กจะรับสายยังไง โอ้มากันเป็นร้อยซัดกันเป็นร้อยบอกเลย
ไอ้ติ๊ก ประพันธ์ผูกเชือกล่มป่ะล่มกับพือพึบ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 เลยน่ะ ผูกไว้นะ เออเออ โอ้ โอ้ โอ้โหชิบหายทั้งไหนวะเนี่ยรูยางเต็มไปหมด
ลองดูนะ
ใคร
ตอนนี้มาแวะเติมลมยางก่อนนะ ทุกคน
แก้ว เมื่อวานเก็บเลขพัสดุไว้ให้เขาป่ะ เออ เขาทักมาหาเองส่งมาให้ใคร พี่มินหรือพี่ต้อม เออเออเอาแล้วเขาทักมาหาใครอีกวะ เออเออเออ นี่เขาว่าจะไม่กลับอีกแล้วเนี่ย เออ ว่าอะไรนะ พี่ต้อม ต้อมไม่
นมเอ็มติดลมเติมลมเปล่าเติมไหมคะตอนนี้กำลังแวะเติมลมอยู่ค่ะ
พี่ต้อมไม่ให้กลับค่ะ อืม เออมั้งประมาณนั้น จิบหายได้จิบหายเลย พูดดังไม่ได้อ้อมไลฟ์คลิปอยู่ อืม เออก็หนุนหลับอ่ะ เออก็ห้าวตื่นแต่เช้าเลยนี่ <chuckles> อืม ห้าวตื่นไงห้าว <chuckles> อืม ห้าว <chuckles> เป็นไงล่ะ อืม อืมไอ้นุ่นก็ติดไข้ชิบหายเลย อืม ข้าข้าแค่ก้าวขาออกจากประตูแค่นั้นแหละมันร้องละ เออออกข้าออกไปไหนก็แล้วแต่ ออก ไอ้ไอ้เป้ไม่ร้อง ไอ้เป้มันรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนมันมาซบมาหอมมาอะไรอยู่ อืม อืม เออ ตาก็โทรไปบอกแม่ค่ะไปบอกแม่แหละแม่บอกเออกูคุยกับมึง คุยกับนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย อืม ทั้งคู่อ่ะ อืม งงแล้วมั้ง เออไอ้ติ๊กไปกับตะเขียด ไอ้ต่อไปกับไอ้บีประพันธ์ไปกับลูกพี่ ตะพรค่ะประพันธ์ไม่มีใบขับขี่ แ